สนับสนุนโดย คิดขายขยะ คิดถึง Waste by Delivery
สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ในช่วงนี้ผมอยู่กับแขกรับเชิญประจำรายการครับ คุณจักรชัย โฉมทองดี ผู้อำนวยการภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาเด้บราวาเราจะคุยกันถึงเรื่องของภารกิจ Go Green เปลี่ยนสไตล์การกินเรื่องใหญ่กระทบโลก กระทบยังไงครับ คุณจักรชัยครับ
คืออย่างนี้ครับระบบอาหารคือสิ่งที่เราผลิตอาหารที่เราผลิตแล้วก็อาหารที่เราทานทุกวันนี้เนี่ย
ครับ
ปล่อยก๊าซเรือนกระจกหนึ่งในสามของก๊าซเรือนกระจกรวมทั้งหมดของโลก
อ๋อขนาดนั้น
ที่ผ่านมาเราไม่ค่อยพูดถึงเรื่องนี้กันเราไปพูดกันถึงเรื่องของพลังงานพลังงานฟอสซิลนะฮะพลังงานสะอาดซึ่งสำคัญจริงๆและนั้นสำคัญมากๆ
ครับ ใช่ ครับ
เพียงแต่ว่ายกตัวอย่างง่ายๆว่าหากแม้นพรุ่งนี้เราตื่นขึ้นมาเนี่ยไฟฟ้าทั้งหมดพลังงานทั้งหมดในโลกนี้เป็นพลังงานสะอาดซึ่งควรจะเป็นอย่างนั้นให้เร็วที่สุดนะครับแต่แม้พรุ่งนี้เปลี่ยนแบบนั้นได้เนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะควบคุมอุณหภูมิให้สูงเกินที่เรา
ครับ ครับ
คาดการณ์ไม่ให้มันเกินได้นะครับหมายความมันจะทะลุสององศาภายในสิ้นศตวรรษนี้
อ่า อ๋อ คุณจักรชัยกำลังให้คนเห็นความสำคัญนะเพราะว่า
ครับ
หนึ่งในสามเชียวนะสามสิบสามเปอร์เซ็นต์
ใช่
เลยนะที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากภาคอาหาร
ใช่ครับ ใช่ครับ
งั้นไม่ใช่เรื่องเล่น
ใช่ครับ
อ่า มีตัวเลขหรืออะไรให้คุณผู้ชมทางบ้านดูไหมครับ
คืออย่างนี้ครับในภาคอาหารเนี่ยหนึ่งในสามก็จริงเพียงแต่ว่าเราบอกเอ๊ะแล้วอะไรที่อยู่ในภาคอาหารที่เราควรจะต้องไปดูกันเนี่ยนะครับ
ครับ อ่า
อยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าสองในสามของภาคอาหารทั้งหมดเนี่ยก๊าซเรือนกระจกมาจากการผลิตโปรตีนจากสัตว์
ครับ
มาจากการผลิตโปรตีนจากสัตว์ก็จะเป็นเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อไก่นมไข่ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับสองในสามนั่นก็หมายถึงว่าเมื่อเราคิดย้อนรวมกันมาถึงการปล่อยก๊าซเรือนกระจกรวมของโลกเนี่ยณขณะนี้มันประมาณ
อ๋อ ครับ
สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมาจากการผลิต
ครับ
โปรตีนจากสัตว์ก็คือการ
มันเกี่ยวกันยังไงคุณจักรชัยพูดให้คนดูเห็นภาพ มันเกี่ยวยังไง เลี้ยงสัตว์แล้วไปเกี่ยวอะไรกับก๊าซเรือนกระจก
คือการผลิตการทุกอย่างที่เรากิจกรรมในของมนุษย์เนี่ยมันมีส่วนในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าการผลิตเนื้อสัตว์เนี่ย มันต้องการต้องใช้พื้นที่เยอะมาก
อ่าถูกต้อง
นะครับต้องใช้น้ำนะครับ
น้ำ
ต้องบางครั้งมีการปล่อยมลพิษมีการเผามีการอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
และที่สำคัญที่สุดก็คือมีการใช้พลังงาน
อ่า
นะครับในการยกตัวอย่างเช่น ในการแปรรูปนะครับในการใช้เครื่องจักรทางการเกษตรนะครับ
ครับ อ๋อ
และที่สำคัญกว่านั้นก็คือเราไม่ใช่แค่เลี้ยงสัตว์เราต้องผลิตอาหารสัตว์
ครับ อ่า
อาหารสัตว์เนี่ยณขณะนี้เนี่ยใช้พื้นที่ส่วนใหญ่ของการของการเกษตรนะครับ
ครับ
การผลิตเนื้อสัตว์ในทุกวันนี้เนี่ยนะฮะ
ครับ
ใช้พื้นที่การเกษตรประมาณทั้งหมด แปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
ทุ่งนาที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยของโลกเนี่ยนะฮะ
ครับ
พืชพืชสวนอะไรทั้งหมดเนี่ย แป ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีไว้เพื่อการผลิตโปรตีนจากสัตว์ก็คือเนื้อสัตว์และโปรตีนจากสัตว์ทั้งหลาย
อ๋อ เท่าที่ทราบเรื่องของเสียจากสัตว์ก็มีมีเทนด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ แสดงว่าเรากำลังพูดถึงทั้งวัฏจักร
ทั้งวัฏจักรครับ
ไม่ได้แบบพูดเป็นตัวๆนะที่เราเห็น เรากำลังพูดถึงวัฏจักรทั้งหมด นี่แหละคือตัวที่สร้างผลกระทบกับโลกในการปล่อยก๊าซเรือนกระจก
ก็ตั้งแต่การผลิตตัวอาหารสัตว์นะครับการขนส่งการเลี้ยงสัตว์เองการแปรรูปและการมาถึงการบริโภคทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับก็ประมาณเกือบ
ครับ ครับ ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของก๊าซเรือนกระจกรวมของโลกครับซึ่งเราก็ต้องเผชิญอยู่เนี่ยนะฮะ
ครับ เป็นยังไงบ้างครับ มีตัวเลขสัดส่วนยังไงบ้างไหมครับ
คืออย่างนี้ครับอยากจะเรียนแบบนี้ว่าตัวเลขที่เห็นแบบไวๆเนี่ยนะฮะก็คือว่าด้านบนเนี่ยคือการผลิตเนื้อวัวซึ่งปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยนะครับ
อ๋อ
เป็นร้อยเท่าของการผลิตโปรตีนเมื่อเทียบจากโปรตีนจากพืช
ครับ อ๋อ ต่างประเทศเขาบริโภคเนื้อสัตว์เป็นจำนวนมากอยู่แล้วอา
ใช่ คือเราจึงนี่ทั่วโลกเนี่ยเทรนด์มากขึ้นประเทศเราก็บริโภคมากขึ้นภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็บริโภคมากขึ้น
ครับ ครับ ครับ
นะครับณขนาดนี้เนี่ยอันนี้เราคิดต่อจำนวนกรัมที่เท่ากัน
อืม
หมายความว่าไม่ใช่ว่าใครกินเนื้อมากแล้วปล่อยมากคือถ้าเกิดกินเนื้อ ร้อยกรัมโปรตีนจากเนื้อวัว
ครับ
เทียบกับร้อยกรัมโปรตีนจากถั่วเหลือง
ครับ
เนื้อวัวปล่อยมากกว่าถั่วเหลืองมหาศาล
อ๋อ ครับ
ทีนี้ประเด็นก็คืออย่างนี้ครับ มันเกิดจากการที่ว่า โปรตีนเนี่ยสัตว์เป็นแค่ตัวแปลงโปรตีน
ครับ
หมายความว่าโปรตีนเนี่ยเราผลิตจากพืชพืชมีโปรตีนอยู่แล้วเราไปเรียนตอนอยู่ในโรงเรียนเราจำเนื้อนมไข่ซึ่งถูกนะครับเพียงว่าจะต้องบวกไปด้วยต้องจำด้วยว่าพืชเนี่ยมีโปรตีนเยอะและหลายชนิดมีโปรตีนเยอะมากด้วย
อา ครับ ครับ
นะครับสัตว์ไปกินโปรตีนจากพืชแล้วเราได้โปรตีนจากสัตว์
ครับ
ทีนี้อัตราแลกเปลี่ยนโปรตีนขอพูดไวๆนิดเดียวก็คือว่า เราสูญเสียไปเยอะมากเนื่องจากว่าสัตว์จะต้องกินโปรตีนห้าเท่าเพื่อให้โปรตีนหนึ่งส่วนมากับเรายกตัวอย่างเช่นถ้าเราเนื้อไก่เนี่ย
อา ครับ ครับ
อัตราการแปรผันโปรตีนนะการแลกโปรตีนก็คือว่าไก่ต้องกินโปรตีนห้าส่วนเราได้โปรตีนจากไก่หนึ่งส่วน
ครับ
<coughs> ถ้าเป็นเนื้อหมูเนี่ยสิบต่อหนึ่ง
อืม
ถ้าเป็นเนื้อวัวสามสิบสามต่อหนึ่ง
อ้อ
นั่นก็หมายความว่าถ้าเราไปกินโปรตีนจากพืชโดยตรงเนี่ย
ครับ
เราจะสูญเสียทรัพยากรน้อยมาก
อ้อ
การใช้ที่ดินก็จะลดลง
ครับ
นะครับเราจะเหลือที่ดินเพิ่มมากขึ้น
ครับ
นะครับน้ำนะครับอากาศต่างๆเหล่านี้ครับ
โอ้ สิ่งที่คุณจักรชัยพูดมันเห็นภาพค่อนข้างลึกแหละว่าทั้งหมดของกระบวนการอาหารมันนำไปสู่เรื่องของผลกระทบในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรือโลกร้อนอย่างไร
ครับ ครับ
อย่างนั้นมันก็มีความรู้สึก ผมว่ามีความรู้สึกแน่นอนสำหรับผู้บริโภคการกินเพื่อสุขภาพหรือเรื่องต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
มันมี pain point ต่างๆมากมาย คุณจักรชัยจะแก้
ครับ
pain point ที่คนรู้สึกพวกนี้อย่างไร เพื่อดึงคนให้เปลี่ยนไลฟ์สไตล์การกินแบบที่เรากำลังพูดในถึงเป็นหัวข้อหลักตอนนี้ครับ
ครับ ก็เข้าใจครับเอ่อหลายคนก็ชอบแล้วก็ผูกพันกับการบริโภคเนื้อสัตว์มายาวนานทีนี้ผมอยากจะดึงกลับมาที่ตัวประเทศไทยเองเนี่ยนะครับ
ครับ อ่า
จริงๆเราทำการสำรวจเมื่อปลายปีที่แล้วนี้เอง
ครับ
เอ่อสำรวจผู้บริโภคมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนทั่วประเทศ
ครับ
ปรากฏว่า หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากผู้บริโภคทั้งหมดเนี่ยที่ตอบคำถามเราบอกว่าเขาต้องการที่จะลดการบริโภคเนื้อสัตว์
ครับ อ่า
ลดการบริโภคเนื้อสัตว์แล้วได้โปรตีนจากแหล่งอื่นๆเพิ่มมากขึ้นแสดงผู้บริโภคเนี่ยตื่นตัวแล้วเราถามว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น
ครับ ครับ
ไม่ได้เลิกนะครับลด
ครับ
แล้วไปบริโภคโปรตีนจากส่วนส่วนอื่นมากขึ้นนะฮะ
ครับ
ก็เพราะว่าประเด็นด้านสุขภาพอย่างที่พูดเมื่อสักครู่นี้เลย
ครับ
คนเริ่มเข้าใจแล้วล่ะว่าการบริโภคเนื้อสัตว์มากเกินไปเป็นอันตรายต่อสุขภาพโรคเอ็น
ครับ
ซี ดี โรคไม่ติดต่อทั้งหลาย แหล่เนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นส่วนจากเนื้อสัตว์เพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งคนไทยเนี่ยเห็นและความสำคัญในการเปลี่ยน
ครับ
แต่การที่จะเอ่อเปลี่ยนจากการบริโภคเนื้อสัตว์มาเป็นบริโภคโปรตีนอื่นๆเนี่ย
ครับ
ยังมีความรู้ความเข้าใจน้อยว่าโปรตีนจะมาจากไหนบ้าง
ครับ
นะครับและโปรตีนทางเลือกที่เราเคยได้ยินพวกกลุ่ม plant based นะ alternative protein ต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ก็ยังมีอยู่ไม่มากราคาอาจจะสูงกว่าโปรตีนจากเนื้อสัตว์นะครับการเข้าถึงก็ยาก
ครับ ครับ
นะครับมีไม่กี่ร้านที่ขายดังนั้นจริงๆจุดต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นจุดที่ผมคิดว่าทั้งภาคธุรกิจนะครับภาคเอกชนและภาครัฐเนี่ย
ครับ
ลงมาดูตรงนี้ ได้และนี่ไม่ใช่เทรนด์แค่เฉพาะส่วนของประเทศไทย
ครับ
เราเห็นผู้บริโภคในยุโรปในตลาดตะวันตกหรือแม้แต่ในเอเชียตะวันออกเนี่ยมีความต้องการสินค้ากลุ่มนี้มากขึ้น
ครับ ครับ
นะครับ เป็นโอกาสในการส่งออกของไทยด้วยเพราะว่าผู้บริโภคต่างประเทศก็ต้องการสุขภาพที่ดีขึ้นสิ่งที่ผมอยากจะเรียนคืออย่างนี้ครับ
ครับ
หลายครั้งเรามองว่าจะแก้โลกร้อนเป็นเรื่องใหญ่เราตัวคนเดียวเราจะทำอย่างไรนะครับเออ
อา ครับ
บางทีเงินก็ไม่มีไปซื้อรถ อี วี นะครับเราจะไปทำอย่างไรได้เรื่องอาหารเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนทำได้หมดเลย
ครับ ง่ายใกล้ตัวที่สุดเลยครับ
ทำได้หมดเลย และไม่ได้ถ้าเกิดไม่ได้ต้องการจะเป็นวีแกนไม่ได้ต้องการจะเป็นเอ่อเอ่อทานมังสวิรัติ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้มีปัญหาครับจุดสำคัญคือเราต้อง
ครับ
diversify คือสร้างความหลากหลายของโปรตีน
ครับ
แล้วจะได้ประโยชน์สองต่อต่อที่หนึ่งคือช่วยโลกต่อที่สองคือช่วยตัวเอง
ครับ โอ้
คือมันได้ทันทีเลยครับมันเป็นแค่ไม่กี่อย่างบางทีเราบอกว่าโอ้ต้องช่วยโลกไม่ไม่นั่งรถยนต์ต้องเดินลำบากกว่าเดิม
ครับ
นะครับต้องไปเผชิญมลพิษต่างๆแต่สิ่งนี้เนี่ยเป็นประโยชน์ร่วม
ครับ
แล้วทุกคนได้เลยในระดับปัจเจกก็คือว่าผลต่อสุขภาพซึ่งมีการวิจัยออกมาแล้วว่าการบริโภคเนื้อสัตว์ที่ลดลง
ครับ
กระซิบก็ได้นะครับจริงๆอ่ะโปรตีนจากเนื้อสัตว์ที่เราจำเป็นต่อหนึ่งสัปดาห์เนี่ยประมาณแค่สามขีดแค่นั้น
ครับ ครับ
ที่เหลือเป็นแหล่งโปรตีนอื่นๆจะทำให้สุขภาพดีขึ้น
ผมผมพูดขึ้นมาเข้าใกล้คนไทยซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศมากที่สุดอย่างเช่นคนที่ไม่ได้มีฐานะอะไรมากเนี่ยการที่เรากำลังแนะเรื่องนี้จะมีเขาควรจะต้องทำยังไงครับ
ครับ ครับ คือถึงที่สุดแล้วเนี่ยการบริโภคการบริโภคโปรตีนที่ไม่ได้มาจากเนื้อสัตว์เนี่ยถึงที่สุดแล้วถูกกว่า
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าตลาดทั่วไปอาจจะไม่พร้อมและไม่เข้าใจ
ครับ
นะครับผมยกตัวอย่างเช่นพวกกลุ่มถั่วพลูผักต่างๆที่เรามองตระกูลถั่วนี่นะ
อ๋อ
มีโปรตีนไม่ได้แตกต่างไปจากทานไข่
อาหารพื้นบ้านทั่วๆไปนั่นแหละ
มีอยู่แล้วนะครับ
ริมรั้วก็มี
แล้วจริงๆอาหารไทยก็ไม่ใช่เป็นอาหารที่โปรตีนเข้มข้นเราเพิ่งมาเปลี่ยนวิธีการบริโภคมาเมื่อนานมานี้แต่ก่อนเราไม่ได้ทานเนื้อสัตว์กันเข้มข้นขนาดนี้
อ๋อ ครับ ครับ
เรามีเนื้อสัตว์เรามีปลาเรามีไก่ผสมอยู่กับพืชผักอาหารที่หลากหลายนะครับทาน ความหลากหลายนี่คือคีย์
ครับ
ที่เราต้องการที่จะสร้างตัวเลขก็คือว่าจริงๆเนี่ยโดยเฉลี่ยของประเทศไทยลดประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อา
ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะแก้โลกร้อนได้เราจะเป็นประเทศแรกของโลกที่เราสามารถแก้โลกร้อนผ่านภาวะสินค้าเกษตรนอกจากในประเทศเราส่งออกได้ด้วยสามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ท่านก็ไปดูเลยว่าทุกวันนี้ท่านทานอยู่ประมาณไหนท่านลดมาประมาณหนึ่งในสาม สุขภาพท่านดีขึ้นแน่นอน
งั้นชวนคุณผู้ชมทางบ้านที่ชมอยู่ตอนนี้เลยครับ เปลี่ยนไลฟ์สไตล์การกินซะ เพราะคุณจะช่วยลดโลกร้อนได้เชิญเลยครับ
คืออย่างนี้ครับอยากจะเรียนว่าเมื่อก็บางท่านเนี่ยก็บริโภคอย่างที่มีเขาเรียกอะไรนะฮะสุขภาพคำนึงถึงสุขภาพอยู่แล้ว
ครับ ครับ
เพียงแต่ท่านที่บริโภคเนื้อสัตว์ที่ค่อนข้างมากหรือเข้มข้น
ครับ
ผมให้เป็นตัวเลขอย่างเมื่อสักครู่นี้ประมาณสามขีดต่อสัปดาห์
ครับ
เชื่อว่าเราคนไทยทานเกินอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าลดลงมาใกล้ประมาณสามขีดต่อสัปดาห์เท่าไหร่ได้ยิ่งดี Key message คือไม่ใช่การลดโปรตีนนะครับ
ครับ
แต่คือการได้รับโปรตีนจากแหล่งที่มีความหลากหลายและดีต่อสุขภาพมากขึ้นคือโปรตีนจากพืชตระกูลถั่วต่างๆเหล่านี้หรือธัญพืชต่างๆมีโปรตีนทั้งนั้นครับ
ครับ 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 นี่คือสิ่งที่เราจะได้ประโยชน์ทั้งสองทางทั้งสุขภาพของเราและก็โลกของเราด้วยนี่คือคำแนะนำจากคุณจักรชัยนะครับขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมรายการในวันนี้เดี๋ยวครั้งต่อไปต้องหาแนวคิดดีๆมาบอกคุณผู้ชมทางบ้านอีกนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ ได้ครับยินดีครับ
เอาละครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าจะกลับมามาดูว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การเตือนภัยในสัปดาห์ต่อไปอย่างไรสักครู่ครับ
สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง
กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ในช่วงนี้เรามาดูกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยในวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และตลอดสัปดาห์นี้อย่างไร เราไปเริ่มที่การดูปัจจัยควบคุมอากาศที่จะกระทำกับเราก่อนนะครับเพื่อเห็นภาพของสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาที่จะเกิดกับเราครับก็ตลอดสัปดาห์นี้ครับซึ่งก็เป็นสัปดาห์แรกต่อสัปดาห์ที่สองของฤดูร้อนประจำปีนี้ต้องระวังนะครับเพราะว่าหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนหรือเรียกสั้นๆว่าหย่อมความร้อนสัญลักษณ์รูปตัว L เนี่ยครับจะเข้ามาปกคลุมไทยตอนบนต่อเนื่องจากช่วงเสาร์อาทิตย์ไปตลอดทั้งสัปดาห์เลยครับขณะที่ตั้งแต่พรุ่งนี้ครับ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์มวลอากาศเย็นจากจีนซึ่งเป็นปัจจัยควบคุมอากาศที่ทำให้หลายพื้นที่เกิดพายุฤดูร้อนในช่วงที่ผ่านมาก็จะหมดอิทธิพลแล้วลักษณะนี้จะทำให้ความรุนแรงของฝนฟ้าที่มีบางท่านเจอในช่วงเสาร์อาทิตย์หรือแม้แต่วันนี้จะลดลงนะครับแต่เนื่องจากว่าลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังพัดเข้ามาอย่างต่อเนื่องเรื่องฟ้าฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงจึงยังมีได้ต่อครับในภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกทั้งสัปดาห์โดยเฉพาะในวันพุธนี้นะครับตั้งแต่ช่วงบ่ายชาวภาคตะวันออกชลบุรีระยองจันทบุรีตราดระวังจะเจอฝนที่ตกหนักได้ด้วยครับสำหรับภาคใต้ครับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ก็ยังคงพัดปกคลุมทั้งสัปดาห์โอกาสมีฝนแซมแทรกของภาคใต้จะอยู่ในช่วงบ่ายถึงค่ำถึงวันพุธนี้เลยนะครับและตั้งแต่กลางสัปดาห์ไปฝนก็จะมีได้น้อยลงคลื่นลมทะเลก็ให้ระวังในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองครับ จากสภาพอากาศควบคุมอากาศที่เป็นแบบนี้จึงนำไปสู่การเตือนภัยความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมที่คุณผู้ชมจะได้เจอในวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์และตลอดสัปดาห์นี้ดังนี้ครับ เรื่องแรกนะครับเตือนกันต่อกับความร้อนก็จากนี้นะครับหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนจะมีอิทธิพลต่ออากาศในประเทศไทยตอนบนมากภาคเหนือเตรียมเจอนะครับอุณหภูมิสูงที่สุดที่ท่านจะเจอก็คือ สามสิบเก้า องศาเซลเซียสครับรองลงมาก็คือภาคกลางครับ สามสิบแปด องศาเรียกว่าสองภาคนี้เจอน้องๆอากาศร้อนจัดเลยนะครับส่วนอีสานภาคตะวันออกกรุงเทพปริมณฑลร้อนที่จะเจอกับร้อนที่เบากว่านะครับคำแนะนำก็คืองดทำกิจกรรมกลางแจ้งช่วงเที่ยงถึงบ่ายสามครับหากจำเป็นก็ให้พกอุปกรณ์กันแดดสวมใส่เสื้อผ้าระบายความร้อนนะครับจิบน้ำบ่อยๆป้องกันการสูญเสียเหงื่อและระบายและร่างกายขาดน้ำนะครับเสี่ยงที่จะเป็นโรคลมแดดขั้นอันตรายถึงชีวิตได้ครับเตือนต่อมาก็คือสัมพันธ์กับเรื่องของแดดจัดที่แผดเผานะครับให้ระวังอันตรายจากรังสี ยู วี ตลอดสัปดาห์นี้ด้วยครับค่า ยู วี ตอนเที่ยงสัปดาห์นี้ไทยตอนบนเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยอยู่ในเกณฑ์สูงมากนะครับระดับ สิบถึงสิบเอ็ด ครับส่วนภาคใต้อยู่ในเกณฑ์สูงจัด สิบสองถึงสิบสี่ ทาครีมกันแดด เอส พี เอฟ สูงๆช่วยได้ครับสำหรับการเตือนสถานการณ์ฝุ่นประจำสัปดาห์โฟกัสสำคัญของสัปดาห์นี้อยู่ที่ภาคเหนือเป็นหลักเลยนะครับก็หลังจากค่าฝุ่นละอองในอากาศลดลงไปในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ตั้งแต่พรุ่งนี้ครับมีเกณฑ์การกลับมาเฝ้าระวังคุณภาพอากาศในระดับปานกลางอีกแล้วเนื่องจากว่าลมใต้ที่พัดขึ้นไปทางเหนือครับจะหอบเอาฝุ่นไปกักไว้แถวๆภาคเหนือตอนล่างพิจิตรพิษณุโลกดังนั้นชาวภาคเหนือและอีสานตอนบนจึงต้องระวังอันตรายจากฝุ่นจิ๋ว พี เอ็ม สองจุดห้า กันทั้งสัปดาห์นะครับจะต้องทำกิจกรรมกลางแจ้งอะไรก็ให้สวมหน้ากากสวมหน้ากากกันฝุ่นเพื่อดูแลตัวเองด้วยนะครับปิดท้ายเตือนต่อเนื่องจากสถานการณ์น้ำสัปดาห์นี้ข้อมูลปริมาณน้ำในเขื่อนใหญ่และเขื่อนขนาดกลางนั้นชี้ว่าปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำในแต่ละภาคลดลงเรื่อยๆครับจนส่วนใหญ่มีปริมาณน้ำต่ำกว่าปีที่แล้วแล้วนะครับเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันย้ำให้คุณผู้ชมใช้น้ำอย่างประหยัดตลอดสัปดาห์และเกษตรกรอย่าปลูกพืชที่ใช้น้ำมากเพิ่มนะครับเพราะว่าทั้งน้ำจากฟ้าและน้ำจากเขื่อนไม่เพียงพอให้ท่านแล้วครับ และนี่คือภารกิจ Go Green ประจำวันนี้คุณผู้ชมสามารถมาร่วมเป็นเครือข่าย Go Green ไปด้วยกันนะครับด้วยการติดตามผมทุกวันในช่วงของข่าวภาคค่ำตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปและนี่คือโฉมใหม่ของการขับเคลื่อนสังคมไทยครั้งสำคัญกับสถานีเพื่อความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อม Channel ไฟว์ Go Green พบกันใหม่พรุ่งนี้เพราะนี่คือสามร้อยสิงศา Go Green สวัสดีครับ